วันนี้เธอก็ได้สิ่งที่เป็นมงคล ความเป็นมงคลจะมีผลมากก็เมื่อเธอเอาไปใช้ นะ ใช้ด้วยใจที่เธอเป็นมงคลนั่นแหละ ก็ขอให้ สิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายที่เธอได้นำเอาไปใช้ จงได้ผลตามความประสงค์ของเธอทุกเมื่อ ขอให้ใจของเธอจงถึงพร้อมด้วยความดี นำสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดเป็นสิริมงคลต่อเธอตลอดไปจนกว่าเธอจะสิ้นอายุไข ขอให้สิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้จงคอยคุ้มครองและก็รักษาปัดเป่า สิ่งที่เป็นโทษต่อเธอคนของเธอครอบครัวของเธอสถานที่ของเธอให้ปราศจากสิ่งที่เป็นโทษทางใจต่อเธอตลอดไปจนกว่าเธอจะบรรลุมรรคผลเป็นเป็น พระอรหันต์ในชาตินี้ ขอให้ความเป็นมงคลเหล่านี้จง มีพระ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย คอยคุ้มครองและก็ดูแลรักษา ยังให้เกิดประโยชน์ต่อเธอผู้ตั้งใจจะใช้ให้เกิดเป็นผลทุกเมื่อ ขออานุภาพใดๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตา ประทานมาเพื่อให้เธอทั้งหลาย ได้ใช้ชีวิตในกาลเวลาอันน้อยนิดแต่เต็มไปด้วยความคุ้นคิดที่มีกุศลผลบุญเกาะใจ ขอให้สิ่งทั้งปวงที่เรียกว่าเป็นกุศลและบุญที่ทำไว้จงเป็นเครื่องสนับสนุนคุ้มครองเธอให้ปราศจากโทษ อันตรายอันใดๆที่จะพึงบังเกิดมีนับแต่นี้เป็นต้นไป จะมาทางทิศใดก็ดีจะบังเกิดเพราะเหตุอันใดก็ตามที ขอให้สิ่งเหล่านี้จง หมดสภาพกลายเป็นความว่างเปล่า ไม่พึงกระทบไม่พึงถึงไม่สามารถสร้างความรำคาญในจิตใจของเธอไม่ว่ายามใดที่เธอยังมีลมหายใจอยู่ทุกเมื่อ ขอให้สิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้จงยังให้เป็นสิริในการเข้าถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผล มีโอกาสที่จะถึงซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลได้โดยง่ายจนฝ่าเธอจะก้าวเท้าถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ